ยาสีฟันวันเดอร์สไมล์เสริมความมั่นใจทุกรอยยิ้ม ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลล่าเคนโก
โอ้โห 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 ไฟลุกพรึบขนาดนี้อย่าเพิ่งตกใจค่ะคุณผู้ชม วันนี้แม่เขาจัดร้านเด็ดเป็นร้านที่เป็นตำนานเลยนะคะ มาเสิร์ฟความอร่อยแบบไฟลุกท่วมแบบนี้ให้คุณผู้ชมเลย คนขยันทำมาหากินวันนี้จะเป็นใครกันนะ ไปติดตามกับสี่แม่เลยค่ะ
คุณแม่รู้ไหมทำให้ไฟในซวงของอาภาเนี่ยมันลุก
โอ้ยใช้คำว่าไฟในซวง
ไฟในซวง
เปิดรายการก่อนไหมเพราะว่าไฟในซวงมันจะยิ่งทะลุทะลวงออกมา มาแล้วคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
ผู้หญิงทำมาหากิน
วันนี้เราเปิดมาพร้อมกับจะเสิร์ฟความอร่อยแบบไฟลุกโชนเอาแบบทั้งในซวงและนอกซวงเลยค่ะเพราะว่าเป็นร้านราดหน้าน้ำใสไฟแดงในกอวันนี้ขอต้อนรับน้องแพรและน้องปอค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
สวัสดีนะคะสวัสดีลูกเอายืนได้เลย
คนไหนปอคนไหนปอ
ไม่ดีจัง
คนไหนแพรคนนี้เหรอคะไฟมันต้องท่วมขนาดนี้เลยเหรอหนู
ใช่ค่ะ
ว้ายดูสิ
โอ้
เฮ้ยนั่นเป็นตัวมังกรเลยอะเป็นตัวมังกรเลยคุณแม่
อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อันเมื่อกี้หน้ารายการเราคือจิ๊บจิ๊บใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเจอฝนเมื่อกี้คุณผู้ชมฝนตกพอดีเลยอะ
เวลาอยู่ที่ร้านจริงๆต้องไฟท่วมขนาดนี้เลยมากกว่านี้ด้วย
มากกว่านี้ครับเคยสูงประมาณกี่เมตรนะลูกสูง
มัน
2-3 เมตรนะครับ
เคยพลาดไหม้บ้านไหม้ช่องบ้างไหม
ก็ไม่เคยครับ
โดนตัวไหม
โดนบ้างนิดหน่อยผมคิ้วอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติ
ไฟลุกขนาดนี้นะเขาไม่เคยพลาดโดนตัวเองเลยนะ
ใช่
มีแต่โดนลูกค้าอย่างเดียว
ก็คือก็จะมีขนแขนขนคิ้วที่พลาดเนาะและเทคนิคในการผัดยังไงให้มัน
ไฟลุก
ไฟมันถึงลุกขนาดนั้นนะคะปอ
คือเราก็ต้อง burn กระทะให้ร้อนก่อน
เล่นน้ำมันเหรอ
แล้วก็จะเป็นน้ำมัน
ใส่น้ำมันไปมันจะฟุ้ง
ไฟก็จะพุ่งขึ้น
แล้วต้องทิศทางลม
ใช่ต้องดูทิศทางลมครับไม่งั้นไฟจะเข้าตัวเอง
เล่นกับไฟ
แสดงว่าต้องดูลมเป็นด้วยเนาะ
ลูกค้ามีแบบตกใจบ้างไหมฮะก็มีบ้างครับแต่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเด็กเห็นอู้อะไรอย่างเงี้ย
ชอบดู
ถ่ายรูปเชื่อดิใช่ป่ะมันเหมือน show อ่ะเอายังเอายังเอายังอย่างเงี้ย
จริงจริง
ต้องบอกหลบหน่อยค่ะอะไรเงี้ยเดี๋ยวโดนไฟ
เราต้องคอยเตือนเราต้องคอยเตือนอันนี้
แล้วรสชาติที่มัดใจลูกค้ามันคืออะไรคะอยากรู้จังเลย
เป็นความหอมของเส้นค่ะที่เราผัดไฟเมื่อกี้เพราะว่า
มันจะได้ความหอม
ใช่ของกลิ่นกระทะค่ะ
ให้มันมีความไหม้ๆหน่อย
ใช่ค่ะแต่ไม่ได้ไหม้ขมนะคะเป็นไหม้ความหอม
ไหม้หอม
งั้นต้องขอพิสูจน์แล้วเพราะหนูเป็นคนชอบกินเส้นใหญ่
แสดงว่าการ burn ไฟ burn กระทะอันนี้คือเทคนิคสำคัญทุกครั้งเวลาถ้าสมมติว่าเราไปกินให้เราคิดออกได้เลยว่าเมื่อไหร่ที่เราได้กินก้นกระทะแสดงว่าอันนั้นน่ะมัน burn ไฟมาใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะ ถ้าเราทานเส้นเราจะรู้เลยค่ะว่า
นี่ไงนี่ไง
นี่ไงพี่สุ
พี่ได้ยินเสียง
เป็นไงบ้างคะ
หอมจริงคุณแม่มันเหมือน smoke อ่ะ เหมือนแบบกลิ่น smoke อ่ะ
อ๋อมีความไหม้อยู่เนาะ
ไอ้นี่ที่แบบว่าบอกอะไรนะเป็นแบบเป็นราดหน้าเฉพาะตัวคือเป็นน้ำใส
ใช่
เฮ้ยมีราดหน้าน้ำใสเหรอ
ค่ะ เป็นน้ำใสค่ะ
ไหนอ่ะ
เนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ อย่างนี้เรียกว่าน้ำใสค่ะของเราจะไม่เหนียวแล้วก็ไม่ใสจนเกินไปมันจะเป็นพอดีอะค่ะ มันจะเป็นละมุนละมุนนะคะ
เนี่ยแม่
พี่ตั๊กเป็นไงฮะพี่ตั๊กเป็นไงฮะ ไม่ได้เหนียวมาก
อ๋อมันจะไม่เหนียวมาก
จะไม่ข้นถ้าข้นมันก็จะแบบไม่อร่อยค่ะ
น้ำราดหน้าเจ้านี้เขามีรสชาติเฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใครที่ไหน เป็นสูตรน้ำใสไฟแดง สูตรลับของต้นตระกูล พี่แพรบอกว่าไม่สามารถเปิดเผยสูตรให้ได้จริงๆ น้ำราดหน้าเขารสมาก ลูกค้าบางคนเนี่ยกินแบบไม่ต้องปรุงเลยนะคะ เป็นราดหน้าน้ำใสไฟลุกยังไม่พอเจ้านี้ หมูเขานุ่มมาก
แล้วความนุ่มของหมูอะลูก
เป็นหมูที่หมักแบบสูตรพิเศษค่ะ ต้องหมัก 2 วันก่อนที่เราจะขาย
เป็นสูตรเฉพาะของที่
ใช่
อ๋อต้องหมักก่อน
ใช้สูตรไหนใช้สูตรไหนของหมู
ตายแล้วพูดขนาดนี้
สะโพกค่ะ
ส่วนสะโพก
สูตรหมูหนูเนี่ยเป็นสูตรที่หมักเด็ดและไม่ว่าตอนนี้หมูแพง
ค่ะ
กระทบไหม
ก็มีกระทบค่ะเลยหนูเลยต้องขอลูกค้าขึ้นราคา 5 บาท
ให้ไหมเขาให้ไหม
ให้ค่ะลูกค้าน่ารัก
เข้าใจ
ลูกค้าเข้าใจค่ะบอกเออใช่เข้าใจช่วงนี้หมูแพงจริงๆ
เห็นบอกคะน้านี่ก็ต้องล้างน้ำเกลือ
ใช่สองรอบ
สองรอบลูกทำไมอะทำไมต้องไปล้างน้ำเกลือ
ความกรอบค่ะกรอบ
อ๋อมันจะกรอบ
ใช่กรอบ
อ๋อผัดซีอิ๊วด้วยไหมคะ
มีผัดค่ะ
ผัดซีอิ๊วด้วย
ผัดซีอิ๊วหนูก็มี
ของหนูมีราดหน้าน้ำใสมีผัดซีอิ๊วด้วย
ส่วนใหญ่จะคู่กันนะแม่นะราดหน้ากับผัดซีอิ๊วอ่ะ
แต่ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้โดดเด่นมากคุณผู้ชมอยากให้กล้องเข้ามาดูใกล้ๆนี่คือไข่
แม่กระป๋อเข้ามาใกล้ๆ ออนเซ็น
ใส่ออนเซ็นด้วยไปได้ไอเดียมาจากไหนอะหนู
หนูชอบดูคลิปทำอาหารนะคะแล้วหนูก็เห็นเขาแบบตอกใส่นู่นใส่นี่แล้วหนูว่ามันน่าทาน
ก็เลย
หนูก็เลยเอามาลองใส่ราดหน้า เพราะว่ามันพอมันเจาะออกมาจะเป็นน้ำเยิ้มๆอะค่ะ มันจะเข้ากับน้ำมันชอบค่ะขายดีค่ะ
แต่สมมติพี่ไปกินแต่พี่ไม่อยากได้เป็นไข่ออนเซ็นนะพี่อยากได้เป็นไข่แบบผัดไปกับราดหน้า
ได้ค่ะ ผัดไข่ห่อไข่ไข่เจียวไข่ดาว
ได้หมดจ้าตามใจลูกค้าน่ารักจังเลยอ่ะโอ้โหวิธีทำไข่ออนเซ็นทำไงแพร
ก็เอาต้มน้ำร้อนให้เดือดแล้วก็เอาไปใส่ในภาชนะประมาณของหนูต้มเยอะหน่อยก็ใช้ 20 กว่านาทีค่ะ
25
แล้วก็เอาไปแช่น้ำเย็นอีกประมาณ 10 นาทีค่ะ ถึงจะเอามาใช้ได้
น้ำอร่อยมากคุณแม่
เป็นไงฮะ
น้ำราดเนี่ยต้องเป็นสกิดอ้วนมากินเลย
ไม่ต้องปรุงเลยใช่ไหม
ไม่ต้องปรุงถ้าสมมติว่า
เขาบอกว่าราดหน้าถ้าเจ๋งจริงต้องไม่ปรุงนะแม่
จริงจริง
จริง
ส่วนมากลูกค้าไม่ค่อยปรุงค่ะ
ไม่แสดงว่าผมแพ้เจ๋งจริง
คนแก่กินไม่ต้องปรุงนะนี่จบเลย
เมื่อกี้นี่ใจนึกเลยว่าจะให้ผู้หญิงคนนั้น
กินไม่ต้องปรุงอ้าวงั้นหนูกินก็ต้องปรุง
ใช่ไงอย่างเรากินเผ็ดกินอะไรเงี้ยก็ปรุงไป
รสชาติเขา
แค่ว่าถ้าอยากกินเผ็ดก็ใส่พริกไปแค่นั้นเอง
แค่นั้นเองชอบเปรี้ยวก็เติมน้ำส้ม
รสชาตินัวแล้วต้องบอกแล้วสุดยอดหมายถึงใส่ชูรสได้แน่นดีมาก
จะกินลองกินหมูดิ
แต่สำหรับของแพรมีอยู่อันหนึ่งไม่ว่าลูกค้าจะเรื่องมากในการสั่งแค่ไหน หนูสามารถจำได้หมด
จำได้ค่ะ
โดยไม่ต้องจด
มีเจอเรื่องมากไหม
มีค่ะมี
อ่ะงั้นลองสั่งดูไหม
เรื่องมากสุดยังไงเรื่องมากสุด
อันนี้เส้นน้อย ไม่ผัก อันนี้ไม่หมูหมูไม่มัน อันนี้เอาเส้นเยอะผักน้อยผักน้อยเส้นเยอะ
เขาก็จะจำได้หมด
หนูจำได้ไหม
เฮ้ยเป็นไปได้ยังไง
ต้องจดเปล่าต้องจด
บางทีลูกค้าประจำมาก็จะจำได้อะค่ะ
อ่ะงั้นพี่ตั๊กสั่ง
อุ้ยเราต้องเรียงแถวเด้มาเจ๊มาเรียงแถวสั่งเลย มา
เอาเส้นหมี่นะคะ เอาเส้นหมี่นะคะ เอาไม่ไหม้เอาไม่ไหม้
หมู หมู3 ชิ้นพอแล้วก็ไข่เอาแบบยังไม่สุกมาก
แล้วก็ผักเนี่ยไม่ต้องเยอะ เพราะว่าพี่ไม่ชอบกินผัก
ของพี่นะพี่เอาเส้นใหญ่ด้วยเส้นหมี่ด้วยแล้วก็นี่ด้วยสามอย่างปนกันเลยนะแล้วก็
เอาหมูเนี่ยพี่ขอเอาไม่เอามันเลยนะลูกนะแล้วก็เส้นน้อยๆไม่ต้องเยอะนะเยอะหน่อยเส้นหมี่สองเส้นพอแล้ว
ก็เส้นใหญ่เนี่ยประมาณสัก4-5 เส้นนะลูกนะแล้วก็คะน้าเนี่ยเอาแค่กระจุกหนึ่ง
แล้วก็ไข่นี่เอาเส้นมันไม่สุกพี่ไม่เอา
นะลูกนะ หรือไม่ก็พี่เอาแต่ไข่ขาวก็ได้ไข่
โอ้ย
ไข่
จบยังจบยัง
อ้าวลูกค้าต้องเรื่องมากเลย
พี่เอาเส้นนะเอาเส้นแบบไม่ไหม้เลยนะไอ้ไม่ไหม้นี่ไม่เอา เข้าใจนะพี่เอาเส้นไม่ไหม้ไอ้แบบไม่ไหม้นี่พี่ไม่เอา
แล้วเส้นเอาแบบไหนนะ
เส้นแบบไม่ไหม้
แพรจำได้ไหม
ค่ะพอจะจำได้
แพรไม่ต้องจำนะเพราะว่าพวกพี่จำของพวกพี่ไม่ได้
เราไม่สั่งอะไรบ้าง
โอ๊ยแพรอย่าจำนะเพราะว่าตอนนี้จำของไม่ได้ พอสั่งเสร็จไอ้นี่สั่งพอไปจำของไอ้นี่พอไอ้นี่เสร็จไอ้นี่สั่งพอไอ้นี่สั่งเอ้าคนนี้จะสั่งบอกหยุดอย่าเพิ่งสั่ง
จำไม่ได้ว่า
เรื่องเยอะขนาดนี้มันถือว่าเยอะไปนะแพรเนาะ ไปเยอะ
แต่เอาจริงลูกค้าเขาไม่ได้เรื่องเยอะอย่างนี้หรอกไม่ขนาดนี้
อย่างมากก็
อร่อยมาก
เอาหมูเอาเส้นน้อยเดียวเอาผักเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอย่างมากก็ประมาณนั้น
สามารถจะจำว่าลูกค้าจะสั่งคนนี้สั่ง2 4 6 8อะไรเงี้ยค่ะจำเป็นจำนวน
แต่อย่างเงี้ยก็ถือว่าเก่งนะจำได้
เนี่ยคนดีๆก็ไม่สั่งกันหรอกอย่างเงี้ย
ดูท่าทางแม่แม่จะสนุกกับการแซวแขกรับเชิญเสียจริง ๆ ค่ะ happy กว่าตอนตั้งคำถามเยอะอีกนะแม่นะ ยังไม่หมดนะคุณผู้ชม เดี๋ยวพักกันแป๊บหนึ่งช่วงหน้ายังมีเลขเด็ดจากแม่แม่มาบอกไอ้ยะ
เส้นเดียวพอเหรอ
นี่
แต่ว่าตรงนี้ไม่เคยหยุดเลยนะ แต่ตรงคอหนูก็สั่ง
ต้องดมแบบนี้
คู่นี้ก็โอ้โห อะไรเนี่ยทางนี้ก็มู
ครับ นี่คุยเรื่องอะไรฮะ
ทางนี้มูทางนี้มูทางนี้ก็มัวกันแล้วกัน
กำลังคุยเรื่องมูคุณล่ะคะ
ผมกำลังคุยเรื่องมั่วกันอยู่ครับ
นี่ไม่คิดว่าจะมีคนอยู่เลยนะเมื่อกี้
นี่
หอมมากเลยอะ
มากเลยนะเธอ
จะบอกว่าถ้าฉีดแล้วเนี่ยโลกนี้เหมือนมีเราแค่สองคน
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ไหมลูกใช่ไหม
มานั่งคุยกันมานั่งคุยกันลูกชายมาด้วยเชิญค่ะเชิญค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
คุยเรื่องมูได้ไหมฮะ
เรื่องมูก่อน
จริง ๆ แล้วพิษณุโลกที่เราไปคือวัดใหญ่
วัดใหญ่
วัดใหญ่
ครับ
น้องชายบอกว่าจริง ๆอ่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่วัดใหญ่เองก็แน่นอนมาก
แน่นอนค่ะ
อุ้ยอันนี้ดีจริง
แน่นอนค่ะ จริง ๆ คนแรกที่ไปเนี่ยคือเนี่ย
ใช่ครับ
ผมไปครั้งแรกกับพี่มดดำแล้วก็รอบแล้วก็เป็นพี่หนูแหม่มก็ไปด้วย แต่ว่าไปถ่ายอีกคนละรอบค่ะใช่
ที่พวกเราไปกันน้องทราย
ถัดกันเลยใกล้ๆ
ที่อยู่ตรงองค์พระใหญ่
ข้างองค์
ตรงพระพุทธชินราชแล้วจะอยู่ถ้าเรามองเข้าไปจะอยู่ขวามือครับผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยต้องเดินเลาะข้างไปต้องขออนุญาตเข้าไป
ต้องขออนุญาตเขาด้วย
แล้วก็ไปกราบขอให้แบบประสบความสำเร็จ แล้วก็ให้ชีวิตราบรื่นเหลือก็ตามก็จะได้สมปรารถนาแบบนั้น
ใช่ค่ะ
ทุกวันนี้ทรายเองก็ยังแวะไปที่
แวะไปค่ะแล้วก็ล่าสุดนี่คือมาดามฟินนะคะได้เป็นเจ้าภาพในการสร้างองค์ท้าวเวสค่ะ องค์จำลองเท่าองค์จริงเอาไว้คนกราบไหว้บูชาด้านนอกค่ะ
เพื่อที่จะได้เห็นชัดใช่ไหม
ใช่เพราะว่าอย่างตอนนี้ตอนที่น้องตุ้มตามไปเนี่ยก็คือได้เข้าได้แค่แบบนิดเดียวค่ะทีนี้เราอยากให้เขามาตั้ง ปิดทองหรือไหว้เลย
เสร็จหรือยังคะ
เหลือบวงสรวงวันที่4 ถึง 5 เมษายน
แล้วก็หล่อเลย
โอ้ยโมทนาบุญกับน้องทรายด้วยนะคะสวยและยังใจบุญอีกด้วย
ถ้าว่างไปนะคะเพราะว่าคนนี้ก็น่าจะได้ไป
จริงๆน้องทราย
ไปด้วยนะพี่นะ
ขนไปหมดขนไปหมดอะไรมีอะไรพิเศษถึงได้ศรัทธาในองค์ท่าน
จริงๆ ถ้าศรัทธาเนี่ยคือศรัทธามานานแล้วค่ะพี่หนูแหม่มแต่ว่าต้องยอมรับจริง ๆ ว่าในช่วงปี 2 ปีมานี้เราค่อนข้างเจ็บวิกฤตกันเยอะใช่ค่ะทั้งในเรื่องของใช่ทั้งเรื่องของโรคระบาดด้วยแล้วก็เรื่องเศรษฐกิจด้วยก็ต้องขอหาที่ยึดเหนี่ยวค่ะแล้วพอดีเดินทางก็ลำบากก็จะไปได้ก็คือที่วิหารหลวงพ่อวัดใหญ่ค่ะแล้วก็ท้าวเวสเนี่ยค่ะล่าสุดคือไปขอยอดมา ขอยอดขายค่ะ
เป็นไงบ้างพี่
ก็ดี
ได้แล้วเหรอคะ
ได้ตามเป้าเลยไหม
มากๆค่ะพี่หนูแหม่ม
ขอบ้างได้ไหมอ่ะ
ไปขอบ้างได้ไหมเมื่อกี้ยังกระซิบพี่หนูแหม่มว่าหนูทำไม่ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยนี่หนูแย่ค่ะพี่เพราะว่าขอแล้วแบบปังจริงค่ะ
แต่น้องทรายสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาเขาตลอดนะ
เพราะเขาทำจริง
บุญจริง
ใช่
น้องทำบุญจริงๆน้องทรายจ๋าแล้ววันนี้เห็นมันแปลกหูแปลกตาจังเลยค่ะมันคืออะไรหรือ
จะบอกว่าวันนี้มาเปิดตัวน้ำหอมคอลเลกชันใหม่ค่ะของผู้ชาย
เป็นของผู้ชาย
เราไม่ค่อยได้เห็นนะรุ่นนี้
ใช่ค่ะมีทั้งหมด3กลิ่น
3กลิ่นมี Light Ocean และก็ Moon ครับผมซึ่ง3กลิ่นนี้เนี่ยก็จะบ่งบอกถึงความเป็นผู้ชายใน3สไตล์3สไตล์ก็คือความสนุกสนานความลุ่มลึกแล้วก็ความมีเสน่ห์
3กลิ่นนี้พี่หนูแหม่มคือทรายเนี่ยเป็นคนอย่างหนึ่งคือเป็นคนที่ชอบดมน้ำหอมผู้ชายคือเวลาแบบ
มันดู
พูดติดกันได้ไหมคะพูดติดกันไหม
ดม
แล้วเว้นไว้พี่ก็ใจแป้วเลยเฮ้ย
ชอบดมน้ำหอมผู้ชาย
อย่างเวลาอย่างเงี้ยเราจะไม่มองหน้าก่อนเราจะดม
เราจะดม
เนี่ยเราจะดมที่กลิ่นก่อน
วิธีการคิดเอกลักษณ์ของสามกลิ่นเนี้ยมายังไง
พี่หนูแหม่มใส่ศึกษามาว่าจริงๆเมื่อก่อนเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยก่อนที่จะทำน้ำหอมผู้ชายเนี่ยว่าผู้ชายอ่ะเขาอยากให้ผู้หญิงเนี่ย มองว่าเขาเจ้าชู้นะคะ เขาจะถามเลยว่าสมมติถ้าอยากให้ดูแบบลุคเจ้าชู้ ดู bad boy ควรใช้น้ำหอมกลิ่นไหนหรือโทนประมาณไหน
เราก็จะ
ในฐานะนะที่เราเป็นผู้หญิงนะน้องทรายนะพี่ตั๊กชอบผู้ชายที่ใช้น้ำหอม
มันมีเสน่ห์จริงๆพี่หนุ่มแม่
จริง ๆ แล้วอ่ะผู้หญิงแพ้ทุกคนครับแพ้ผู้ชายที่มีเสน่ห์จากกลิ่นตัว มีเสน่ห์จากเรื่องของ
น้ำหอมที่เขาใช้
หรือว่า taste ที่เขาเป็น
งั้นเราลองดมดูหน่อยไหมคะว่า
ได้ค่ะ
ได้ครับ
มีอะไรบ้าง
ก็จะแยกเป็นทั้งหมด3กลิ่นด้วยกัน
Light นะครับแล้วก็มี Ocean นะครับทางนี้ลอง Ocean แล้ว
ค่ะ
ลอง Moon ดูบ้างนะครับแม่
แล้ว3กลิ่นที่ทำมาคือวันไหนที่อยากให้แบบดูตัวเองเป็นลุคเจ้าชู้ดู bad boy ฉีด Moon ค่ะ หรือวันไหนที่อยาก feel daddy ดูเป็นผู้ชายอบอุ่นสายเปย์ Ocean เลยค่ะสีฟ้าแล้วก็ถ้าสมมติแบบว่าสีส้ม Light อันนี้คือแบบเป็นผู้ชายที่แบบเข้าถึงง่ายสดชื่นพูดเก่ง ดูมีความสดชื่นสดใสค่ะ
แต่ทรายจ๋า
ค่ะ
สามกลิ่นนี่พี่บอกเลยนะ work ทั้งสามกลิ่นเลยนะ
จะแอบบอกว่าน้ำหอมผู้ชายค่ะต้นทุนการผลิตส่วนผสมต่างๆแพงมากแพงกว่าของผู้หญิงมากค่ะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติเดินไปเคาน์เตอร์แบรนด์เนี่ยถ้ากลิ่นดีๆเลยของผู้ชายคือขวดหนึ่ง 5,000 ขึ้นอยู่แล้วแน่นอนใช่ถ้าอย่างน้องตามรู้เลยว่าแบบถ้าแบบเป็นเคาน์เตอร์แบรนด์เนี่ย 5-6 พันแน่นอนแต่อันเนี้ย50 ml ด้วยค่ะเพิ่มขนาดมาให้อีก 20 ml เพราะฉะนั้นใช้ได้ประมาณครึ่งเดือนนะคะแล้วก็หารออกมาแล้วเหลือตกขวดละประมาณไม่ถึง500 บาท1ขวดตรงนี้ไม่ถึง500
ใช่ค่ะ แบบ cost มันน้อยมากในการที่เราจะซื้อมาใช้ครับ
และยิ่งคุณผู้ชมซื้อในรายการผู้หญิงทำมาหากินวันนี้มีโปรพิเศษและมีของพิเศษที่จะมามอบให้ด้วยเชิญค่ะ
ฝากแฟนๆรายการเลยครับคือไหนๆเจ้าของและก็คนที่ได้ทดลองใช้มาแบบหลายปีมากตอนนี้ก็รู้สึกว่าอยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณผู้ชมครับผมต้องบอกเลยว่าโปรโมชั่นของเราเด็ดและต้องรวดเร็วมากๆถึงจะได้ของที่ดีๆแบบนี้ไปนะครับผมอันดับแรกครับกันพลาดครับ add ไลน์กันก่อนครับ add มาที่ @fin8 หรือว่าโทร 02-114-6466 นะครับอย่าลืมนะครับย้ำอีกรอบครับ @fin8 หรือโทร 02-114-6466 นะครับผมเตรียมตัวเลยนะครับโปรโมชั่นของเราครับวันนี้ครับต้องบอกเลยว่าน้ำหอมผู้ชายสีดำและสีน้ำเงินนะครับ2ขวดเนี่ยปกตินะครับราคาก็ 4,000 บาทแล้วนะครับวันนี้ลดเหลือเพียง 1,990 บาทนะครับแต่ถ้าคุณโทรเข้ามาตอนนี้แถมฟรีสีส้มไปอีก1นะครับและไม่หมดแค่นั้นครับผมเราแถมโซเซ็กซี่อีก1ขวดเท่ากับได้น้ำหอม4ขวดนะครับเฉพาะ300ท่านแรกนะครับจะได้รับวัตถุมงคลจากวัดใหญ่ที่ผมแล้วก็พี่ทรายนะครับได้มีโอกาสได้ไปกราบไปสักการะที่พิษณุโลกนะครับผมเรียบร้อยไปอีก1ชิ้นนะครับรวมทั้งหมดปกติราคา 7,290 บาทแต่วันนี้จ่ายเพียง 1,990 บาทเท่านั้นครับผมย้ำอีกรอบครับโทรเข้ามานะครับ 02-114-6466 หรือ Line @fin8 @fin8 ครับผม
รีบเลยค่ะ
รีบเลยรีบเลย
หอมจริง
รีบเลยค่ะเพราะว่าต้องบอกว่าอันเนี้ยใส่เอาตัววัตถุมงคลเนี้ยค่ะ เอาส่วนตัวมาให้เลยย้ำโปรโมชั่นให้อีกทีหนึ่งนะคะวันนี้น้ำหอม 3 กลิ่นตรงนี้ลูกค้าได้ไปเลยทั้งหมด 3 ขวดขนาด 50 ml นะคะและโซเซ็กซี่อีก 1 ขวดขนาด 30 ml รวมเป็นทั้งหมด 4 ขวดตรงนี้เนี่ยราคา 7,290 บาท แต่วันนี้จ่ายเพียง 1,990 บาท หารออกมาแล้วเนี่ยเหลือตก 1 ขวดเนี่ยไม่ถึง 500 เพราะฉะนั้นเนี่ยรีบนิดนึงนะคะ add ไลน์ไปเลยที่ @fin8 แล้วก็โทรนะคะ 02-114-6466 ที่สำคัญมากๆ 300 ท่านแรกนะคะที่จะได้วัตถุมงคลจากวัดใหญ่ไปนะคะ
รีบเลยนะคะรีบเลย
มีแค่300 ชิ้นนะ
ใช่ค่ะ
ดีมากเลยคุ้มมากๆท่านผู้ชมรีบๆเลยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะงั้นบอกโปรอีกครั้งหนึ่งไหม
ค่ะโปรโมชั่นวันนี้นะคะพิเศษมากๆเลยนะคะน้ำหอมกลิ่นมูล1ขวดกลิ่นโอเชียน1ขวดกลิ่นไลท์1ขวดนะคะ3ขวดนี้ขนาด 50 ml นะคะแล้วก็ปิดท้ายด้วยโซเซ็กซี่อีก1ขวดรวมเป็นทั้งหมด4ขวดตรงนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ 7,290 บาทนะคะแต่วันนี้ลูกค้าจ่ายเพียง 1,990 นะคะแล้วอย่าลืมนะคะ add ไลน์ไปเลยที่ @fin8 นะคะหรือโทร 02-114-6466 นะคะ300 ท่านแรกจะได้รับวัตถุมงคลจากทรายไปนะคะ
นี่
รีบเลยค่ะ
นี่คือโปรเด็ดๆในรายการผู้หญิงทำมาหากินนะคะจากมาดามฟินค่ะวันนี้ขอบคุณทั้งตุมตามแล้วก็ขอบคุณทั้งน้องทรายค่ะ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะช่วงหน้าเรามีอะไรเด็ดๆรอคุณอยู่ค่ะ
สักครู่ค่ะ
เห็นบอกว่าสูตรเนี่ย มีมาตั้ง50 กว่าปีแล้วเหรอ
ใช่ค่ะปีนี้ครบ50พอดีค่ะ
โอ้เป็นสูตรของใคร
ของป้าค่ะป้าคิดเอาเอง
โอ้
ใช่เพราะป้าชอบทำอาหารนะคะ
โอ้ท่านชอบทำ
ใช่
อร่อยมากค่ะ
แสดงว่านายกรเนี่ยเป็นชื่อของป้าหนูเหรอ
ค่ะเป็นจริงๆแล้วป้าหนูชื่อเกียกค่ะ
อ๋อ
ก็เลยเรียกย่อว่า
ป้าคิดว่ามันน่าจะเรียกยากอะค่ะป้าก็เลยเป็นนายกอดีกว่าลูกค้าจำง่าย
มาจากนายเกียกเหรอ
ค่ะ
ใช่ เห็นบอกว่าก่อนจะสืบทอดสูตรของป้าเนี่ยเคยทำให้ป้าผิดหวังมาด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เรื่องอะไร
เรื่องเรียนค่ะเพราะว่าป้าเขาอยากให้หนูเรียนให้จบไงแต่ว่าหนูเรียนไม่จบ ใช่แต่ว่าหนูก็เลยแบบมาตั้งใจขายรัดหน้าค่ะ
แล้วตกลงป้าว่าไง
ป้าก็เสียใจค่ะ
เนาะ
ก็ทุกวันนี้ก็ยังโดนว่าอยู่แบบทำไมถึงเรียนไม่จบอะไรเงี้ย
ท่านพูดเลย
พูดบ่อยค่ะเวลาแบบเครียดๆก็พูดแบบพูดเรื่องเรียนอะค่ะแต่หนูก็รู้ตัวนะว่าหนูแบบ
ที่ผ่านมาเนาะ
ใช่ก็รู้สึกเสียใจ
ก็เกเรหน่อยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อันนี้แพรขายมากี่ปีละ
หนูขายเองใช่ไหมคะ
ใช่
ประมาณ10 ปีค่ะ
10 ปีป้าก็ยังรู้สึกอย่างนี้อยู่เหรอ
ก็รู้สึกเรื่องเรียนนะคะเหมือนเขาติดใจอะเนาะก็อยากให้เราแบบเรียนให้จบเหมือนคนอื่นเขาอะไร
ไม่จริงไปฟังป้าพูดไปฟังป้าพูด
แต่แล้วว่าป้า
ป้าก็รู้สึก เสียใจ ที่ทั้งสี่คนเรียนไม่จบสักคนหนึ่งแต่ก็ยังมียังยึดอาชีพของป้าอยู่ ต่อไป
เห็นไหม
แค่นี้ป้าก็ภูมิใจแล้วที่ผู้ชายขายของได้โอเคละสืบทอด ด้านหน้าไว้
โอ้
ก็ดีใจแล้วดีใจแล้ว
แต่พาก็ภูมิใจยังสืบทอด
หนูก็อยากให้เขาภูมิใจว่าหนูก็มาสืบทอดกิจการของเขาได้ดีอะไรเงี้ยแล้วหนูก็จะทำให้ดีค่ะ
หนูอยากบอกอะไรผ่านรายการเราถึงป้าไหมลูก
ค่ะหนูก็อยากจะขอโทษป้านะคะที่หนูเรียนไม่จบ แต่ว่าหนูก็จะตั้งใจขายของค่ะขายราดหน้าของป้านี่แหละ ให้มัน อยู่นานๆเป็นตำนานต่อไปเลยค่ะ
สุดยอดแต่มันได้อยู่เป็นตำนานแน่นอนเพราะว่ามันอร่อยจริงๆ
แต่กว่าแพรจะได้สืบทอดเห็นว่า กว่าจะชนะใจป้าได้กี่ปีคะ
5 ปีค่ะ
ทำอะไรบ้าง5 ปี
ตอนแรกหนูก็ช่วยจัดห่อมัดห่อตักเส้นอะไรธรรมดาค่ะยังไม่กล้าที่จะผัด หรือว่าทำหน้าแบบนี้ได้เพราะว่า
ป้าไม่มั่นใจ
หนูก็กลัวใช่ไหมคะ
เราก็กลัว
ว่าเดี๋ยวลูกค้าจะว่าไม่อร่อยแต่มีวันหนึ่งแบบหนูขายของกับป้าแล้วป้าเขาคงเหนื่อยอะค่ะ แล้วเขาลูกค้าก็มาเรียกมาซื้อไงหนูก็ต้องไปเรียกเขาไปปลุกประมาณ 3-4 รอบอะค่ะ
พอเราเห็น
ก็เลยรู้สึกแบบ มันไม่ใช่อะค่ะที่หนูแบบไปเรียกสงสารนะคะว่าแบบ
คนแก่
เขาคงเหนื่อยมากแล้วหนูก็เลยผัดเองเลยค่ะ
ไม่ได้แล้วเราต้องทำให้เป็นทุกอย่างแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะผัดเองทำหน้าเองเลย ก็ใช้เวลาหลายปีค่ะเผื่อป้าก็ไว้วางใจ
ยอม
แล้วป้าได้ชิมอันที่เราทำไหม
ได้ชิมค่ะ
ท่านว่าไง
ผ่านค่ะ
นี่
นะยังยอมรับ
5 ปีน้องแพรแต่น้องปออ่ะใช้เวลาพิสูจน์ใช่ไหม10 ปีเลยเหรอ
จริงเหรอ
ครับ
กว่าจะป้าจะยอมรับเหรอ
ครับกว่าจะเขาจะให้ขึ้นมายืนหน้าเตาได้
เริ่มจากปอต้องไปล้างจานก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมาใหม่ๆไปช่วยขายของทำอะไรไม่เป็นเขาก็ไปล้างจาน
ให้เห็น
ก็ไปล้าง
กว่าจะได้ขึ้นมายืนผัดสืบทอดอย่างทุกวันนี้พี่ปอเขาบอกเลยนะคะว่าไม่ง่ายต้องเริ่มต้นตั้งแต่ฝึกพลิกเส้นสะบัดเส้นยังไงให้เส้นจุกทั่วกันอีกมือหนึ่งจับตะหลิวคอยงัดเส้นอีกมือหนึ่งใช้กระบวยกวักเส้นโอ้โหซึ่งผัดเส้นแต่ละครั้งเนี่ย3 กิโลนะคุณผู้ชมนะมันไม่ง่ายเนอะใช้แรงเยอะมากซึ่งพี่ปอเนี่ยเกือบถอดใจแล้วล่ะแต่ว่าด้วยความมานะก็ฝึกฝนจนผ่านมันมาได้ค่ะ
ทุกวันนี้พอขึ้นมาผัดแล้วป้าว่าไง
ก็ผ่าน
ดีใจนะ
ท่านก็ไม่ได้ผ่านง่ายๆเนาะ
ไม่คือป้าเนี่ยเขาก็เน้นเรื่องคุณภาพกลัวลูกค้าจะเสียลูกค้านั่นแหละเนาะ แต่ได้ข่าวว่าแพรเองเป็นคนชอบลุ้นลอตเตอรี่เหมือน พี่ๆเหรอ
ใช่ค่ะชอบค่ะหนูซื้อทุกงวดค่ะ
ซื้อเยอะไหมลูกซื้อเยอะไหม
ซื้อไม่เยอะค่ะลอตเตอรี่ 4-5 ใบ
เบาๆลูก
เคยถูกไหมเคยถูกไหม
เคยถูกครั้งเดียวค่ะตั้งแต่เกิดมาเลขท้าย2 ตัวซื้ออายุแฟน
แพรตั้งแต่เล่นมาซื้อมาเนี่ยถูกไปครั้งเดียวจริงเหรอ
ครั้งเดียวค่ะ
เคยตีมือน่ะ เหมือนกันลูก
แม่จ๋าเวลาเราจะไปทานของหนูเนี่ยไปทานได้ที่ไหนบ้างลูก
หนูมี2 สาขาค่ะ
ที่ไหนคะ
มีที่ปากน้ำค่ะจังหวัดสมุทรปราการ
สมุทรปราการ
ตรงข้ามของหนูตรงข้ามกับโรงกลึงค่ะ
มีเบอร์ติดต่อมีเพจไหมลูก
มีเบอร์ติดต่อค่ะ 0655748282 ค่ะและอีกร้านหนึงของพี่ชายค่ะที่ตลาดคลองเตยค่ะหน้าโรงรับจำนำตั้งยี่ลงค่ะ
อร่อยเหมือนกันไหมลูก
รสชาติเหมือนกันเลย
เอาแบบเส้นไม่ไหม้อะนะ
ไม่ไหม้แบบนี้เลย
มีไข่ออนเซ็นเหมือนกัน
มีไข่ออนเซ็นเหมือนกันค่ะ
อ่ะใกล้ที่ไหนไปที่นั่น
นะ
อร่อยรับรองไม่ผิดหวังค่ะ
เราขึ้นเบอร์ให้แล้วคุณผู้ชมค่ะจริงๆอยากรู้อีกหนึ่งเทคนิค
อะไรคะ
การผัดเส้นน่ะมันยากตรงไหน
เนี่ยเหรอ
ใช่แหละมันยากตรงไหนทำไมพวกหนูถึงรอตั้งนานกว่าจะทำได้
คือมันต้องใช้ไฟแรงอะค่ะ
เล่นไฟเป็น
ใช่ค่ะ
ก็อย่างมันที่เราเห็นในคลิปอะแม่
ใช่ถ้าบางทีเราไม่รู้จังหวะว่าไฟมันจะขึ้นตอนไหนเราก็ไม่สามารถหลบทันนะคะ
มันจะกลายเป็นไหม้ซะกว่า มากกว่า
ไม่น่าปอถึงบอกต้องใช้เวลานาน
มันจะไหม้มากกว่า
เราต้องมีประสบการณ์ในการฝึกฝนเหมือนกันทุกอาชีพคุณผู้ชมขาไม่ว่าคุณจะเป็นอาชีพอะไรถ้าเราทำอันนั้นย้ำๆซ้ำๆมันจะเกิดความชำนาญแล้วในที่สุดมันจะเป็นสิ่งที่ติดตัวเราไว้ตลอดเหมือนกับทั้งสองคนบอกป้าป้าสบายใจได้นะทั้งหมดสูตรของป้า ตำนานของป้าลูกหลานจะสืบต่อไปคุณผู้ชมแวะไปนะคะตามสาขาที่น้องบอกไปเมื่อสักครู่นี้ต้องบอกเลยว่าทั้งคู่ฝึกฝนมาอย่างดีจริงๆวันนี้ขอบคุณราดหน้าอร่อยๆไปตามสาขาที่น้องบอกได้เลยค่ะขอบคุณน้องแพรและน้องปอมากค่ะ
วันนี้เรามีคำคมมาฝากนะคะกินราดหน้าต้องเลือกเส้น
จ้ะ
ถ้าอยากมีแฟน
ขี้เล่นต้องเลือกเรานะ
แฟนขี้เล่นหรือเล่นขี้
เล่นขี้แล้วตอนนี้
เอาเวลาหมดลงแล้วจ้าเจอกันใหม่จันทร์ถึงศุกร์นะคะบ่าย 2 โมงตรงช่องวัน 31วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ